ไปแล้วครับหมดแล้ว แซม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 น่าจะมาแล้วมาดูผลงานหน่อย โอ้ยซีแรมยิงครับ ตกเลยตกตกรถไหม
โอ้ซีแรม
ซีแรม โอ้ยซีแรมยิงหมดเลยเหรอะ
เครื่องฉีดกำลังเข้าพื้นที่อีกสองลำ
เหลืออีกสองนาที ตอนนี้พยายามหาเป้าอยู่
จาก Vapor one four ครับ Vapor เอ่อสองลำน่าจะเข้าอีกประมาณแปดนาทีครับ
แล้วลอกแรกเข้าอีกกี่นาทีครับ
หนึ่งนาทีกำลังจะถึงฮะ กำลังหาเป้าอยู่มุดอยู่ในซอกอยู่
ซอกอะไรครับ
เออ
อีกทีมแวะปั้มอยู่ครับ
ซอกเขาเหรอ
ซอกหิน
อ๋อซอกหินแซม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  launch ออกไปทางเหนือครับทางเหนือโอ้ยผมว่าบอกเลยถ้าระเบิดมันลงตรงนี้นะผมบอกเลยว่าพังหมดครับ
ผมกำลังจะ pop up ขึ้นไปฮะ
ไม่เหลือครับ ถ้าระเบิดมันลงแนวนี้นะ พังครับไปหมดอ่ะ แต่มันจะตกหรือเปล่านั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง
แมกนัมไปลูกหนึ่ง
เดี๋ยวโอลิแฟนอีกนะครับโอลิแฟนอีก ได้เวลาฮีโร่ครับ
แมกนัมอีกลูกครับ วินเชสเตอร์ครับ อาร์ ซี บี ละฮีโร่สู้ๆครับ
ฮีโร่สู้ๆ
เดี๋ยวรอเศษชุดสอง
เฮ้ยมี missile เข้าลูกหนึ่งสองครับ เข้าอยู่เข้าอยู่ Good effect good effect
มีลางว่าปีกขวาจะโดน
ระวังซีแรมระวังซีแรม
มาแล้วเส้นล็อบคิว come on come on after burner ครับ ไปแล้วลูกหนึ่ง ไปแล้วครับหมดแล้ว
เตรียมพร้อม
แซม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 น่าจะมาแล้ว
Pull up. Pull up.
มาดูผลงานหน่อย โอ้ยซีแรมยิงครับ ตกเลยตกตกรถไหม
โอ้ซีแรม
ซีแรม โอ้ยซีแรมยิงหมดเลยเหรอะ หล่นบ้างแหละอ๋อโดนครับโดนโดนโดน หล่นอยู่
กลางเป้ากลางเป้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยยังยังไม่รอดเรามาบินชิวทำไมวะเนี่ย
แซมรันแซมรันแซมรัน
ได้อยู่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 ไม่ต้องรีบมากครับ โอ้ย มันคงโกรธเรามากครับ